นี่นะบ่อนนั่นกงแอนนงแอนนี่แต่เก่านะ
โอ้
นี่แต่ว่าพี่โจดมาเสียเสียดินนั้นมันเลย
โดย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 
ว่านี่เป็น
ก็เสียดายว่าเป็นสวนของพี่น้อง เพิ่นหมดเนาะ อันนี้สวนมะเพชร เป็นสวนสาลีทั้งหมดเนาะ สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านปากเซบั้งไฟเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต คลิปนี้มาเลาะมาเที่ยวทางภาคนี้ได้พี่น้องเลย มาเที่ยวทางเมืองไซบุรีสะหวันนะเขตคลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาเลาะเที่ยวเบิ่งบรรยากาศ บ้านปากเซบั้งไฟบ้านบัวไข่เนาะ สิลัดเลาะไปทางแคมป์คลองไปเบิ่งสวน ของพี่น้องชาวบ้านปากเซบั้งไฟแล้วก็บ้านบัวไข่ทางหน้าแม่นขัวข้ามน้ำเซบั้งไฟเนาะข้ามไปฝั่งบ้านด่านปากเซเมืองหนองบกแขวงคำม่วน ตอนนี้เพิ่นกำลังซ่อมแปลงขัวอยู่เนาะกะเกียมใส่งาน ท่องเที่ยวบ้านด่านปากเซแล้วก็งานท่องเที่ยวบ้านปากเซบั้งไฟ บวกกับบุญธาตุพนมในเดือนหน้านี้ เก้ามื้อเก้าคืนพี่น้องเลยวันที่ห้าหาวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ มาเลาะมาเที่ยวได้อันนี้เป็นเส้นทางไปพระ แก่งกระเบาฮอดนครไกรสอน ไปพี่น้องเดินทาง ไปต่อ ฝั่งบ้านปากเซบั้งไฟนี่เพิ่นก็จัดงานท่องเที่ยวคือกันได้เนาะคือกับบ้านด่านนั่นล่ะ พี่น้องฝั่งลาวสามารถข้ามไปเที่ยวฝั่งนครธาตุพนมได้ พี่น้องฝั่งไทยก็สามารถข้ามมาเที่ยวฝั่งนี้ได้เนาะ แล้วก็ทางฝั่งบ้านด่านปากเซก็คือกันเนาะ สามารถข้ามไปมาเที่ยวได้ ในเทศกาล งานท่องเที่ยวแล้วก็บุญธาตุพนม นอกจากนั้นอยู่บ่อนนี้ยังเป็นยังมีด่านประเพณีเนาะ หรือว่าด่านท้องถิ่นเท่าละ ทั้งสอง ภาคฝั่งเลยเนาะทั้งคำม่วนแล้วก็สะหวันนะเขต แล้วก็สิมีตลาดนัดลาวไทยได้อยู่ฝั่งธาตุพนมหั่น เพิ่นเปิดทุกๆตอนเช้าวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัส พี่น้องคนลาวก็สามารถเอาเครื่องเอาสินค้าไปขายได้ หรือว่าข้ามไปจับจ่ายซื้อขายได้เนาะ บ่อนนี้จะเป็นเดินกว้างเลยบ้านบ้านปากเซบั้งไฟเนาะ ฮอดมืองานมาละบางตอนจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ได้เบิ่งได้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะ แคมป์คลอง อยู่กลางคลองก็สิมีดอน บ่บ่แน่ใจว่าดอนหยังเนาะ แต่ว่าเป็นดอนของฝั่งลาวนะบ่รู้ชื่อเนาะ จะมีทางเลาะเลียบตามแคมป์ของไปได้ ก็สิเป็นหัวเป็นสวนเนาะของพี่น้องชาวบ้าน ปากเซบั้งไฟแล้วก็บ้านบัวไข่ เพิ่นปลูกพืชผักแคมป์ของเนาะ ผักกาดผักสลัดผักหอมผักซีเนาะ สาลีมันเผา หรือว่าเพิ่นเฮ็ดกสิกรรมหรือว่าเฮ็ดเกษตร รองจากการเฮ็ดนาเนาะ ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งอยู่ในแผนที่คือว่ามีทางไปอยู่เนาะ มานี่คือไปบ่ได้คือว่าตันพี่น้องข้างหน้านี่ ตะพังกระเจือนเนาะ มายืนอยู่บนนี้จะสามารถแนมเห็นพระธาตุพนมพี่น้อง พระธาตุที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องสองฝั่งของ อาจจะไปได้อยู่พี่น้องไปได้ไปได้เนาะ แต่พังมันเจือนขนาดว่า ทางไปอยู่เนาะ ไปยากทางเป็นขี้ทราย ก็น่าจะไปได้พี่น้องเลยตันละ เห็นเจ้าเห็นหัวตันทางหน้าแล้วเนาะ อ๋อกลับดีกว่ากลับดีกว่าไปบ่ได้ไปได้อยู่ที่ว่าสิไปบ่ได้นะ เอ้ยสิมีหัวมีสวน ของพี่น้องชาวบ้านเพิ่นเนาะ โอ้ทางมันยากมันเป็นขี้ทรายนะ อ๋อไปมันก็เด้อสิได้บ่ได้บ่ได้ก็กลับทางเก่า
แต่ก่อนนั่นกงแอนลงแอนนี่แต่เก่านะ
โอ้
นี่แต่ว่าพี่โดดมาเสียเสียดินน้ำเลย
โดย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 แต่เสียดาย ดินเจือนพี่น้องเลย ทางไปได้นะฮอดบ้านบัวไข่พุ่นเนาะ มันเจือนเขามาประมาณ สามสี่ เมตร โอ้ออกมานี่เป็นหัวเป็นสวนของพี่น้อง เพิ่นหมดเนาะ สวนสาลี สาลีงามขนาด น้ำเพิ่นก็ใส่น้ำคลองนี่แหละปั๊มน้ำขึ้นมา โอ้คิดว่าบ่มีทางมาได้มาได้อยู่เนาะพี่น้องเลย บ่เห็นสวนมันเผาเพิ่นเทื่อนะ จากเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็ส่งขายเพิ่นละพี่น้องเอ้ย ทางสะหวันนะเขตแน่ทางคำม่วนแน่ สวนหมด หลายเป็นสวนสาลี ไปดีไหมไง
ไปยัง
<laughs> มาเที่ยวมาลิ้น
เที่ยวนี่
มาเบิ่งสวน <laughs>
เออเรา
เบิ่งได้เนาะฮอดที่ไหนทางนี่ฮอดบัวไข่บ่
ไปไปเรื่อยๆไปแล้วไป
ฮอดบัวไข่บ่
เออ
โดยโดยผมมีบ่สวนมันเผาแถวนี้น่ะ
แล้วแล้วนี่นะ
ผมมีมีแต่สาลีเนาะ
สาลีก็
<laughs> โดยโดยสาลีกับมะเขืออ๋อตรงงามขนาดเนาะสวนสาลีนี่
มันเบาแต่บ่
เฮือนจะอยู่นี่บ่
บ่เฮือนเขาอยู่บ้านอันนี้เฮือนมันนะแหละเฮือนไม่แหละ
อืมโดยโดยโอ้สาลีงามขนาดเลย
โอ้ยคอยจะบ้านไปบัว
อันนี้สวนมะเขือนะมะเขือจะงามขนาดเลยบ่อึดน้ำพี่น้องเลยเลี้ยงงัวพร้อม จากที่เก็บเกี่ยวสาลีแล้วก็เอาลำของมันให้งัวกินต่อ นี่เป็นสวนอ้อยอาจจะเป็นอ้อยอันพันธุ์พื้นเมืองหรือว่าพันธุ์พื้นบ้านฟังเจือนหลายพี่น้องอยู่เขตนี้นะพอเห็นพระเจ้าลงเฟซแถวบ้านบัวไข่ที่แม่นแถวนี้ละอันนี้สวนหมากแตงนี่เป็นทางเรียบตามแคมป์คลองไปเนาะสวนสาลีทั้งนั้นเลยอาจจะเป็นพันธุ์น้ำผึ้งบ่อนี้แห้งดินเจือนสวนมังหุ่งก็มีสวนมังหุ่งนี่มังหุ่งก็งามขนาดนั้นมังหุ่งก็อาจจะแม่นบ่อนี่แหละที่ตาฟังเจือนที่เขาเจ้าเอาลงเฟซบุ๊กมันเจือนเข้ามาเลยขนาดนั้นนะเดินต่อ ไปดีไหมยายไข่มดแดงบ่
บ่
เฮ็ดพี่สัง
แม่นบ่ค่ะ
แม่มะขาม อันนี้บ้านบัวไข่บ่นี่
บ้านปักเซ่
ยังบ่ฮอดบัวไข่เนาะ เออ มันเจือนปีนี้บ่นี่
เยื่อนปีนี้แหละนี่นะ
เออบนบนเขาลงเฟซลงไลน์เห็นบ่นี่
แม่
อ๋อคือมาเลิกเถอะวะ
ไปสองเถียง
อืมตะกี้มีเถียงนาอยู่นี่
มีเถียงอยู่
เออตะ เจือนเขามาเลิกขนาดเนาะ
เจือนเขาเลย
โอ้ตอนหน้าไปแห้งสีนักได้นี่ <laughs> โอ้ยโดยอ่ะ
แม่ ยังนะ
โอ้ใครจะเขาบ่ได้ดูดเนาะ
งานช่วย
เออตะ หนักขนาด <laughs> ไม่ได้เสียง โดย เจือนแห้งพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีเลยพี่น้องเอ้ยเลาะ เบิ่งหัวเบิ่งสวนของพี่น้อง ดินงาม ปลูกหยังก็ได้อ่าก็ได้ขาย อยากเห็นเพิ่นก้นมันเผายังบ่เห็นสวนใดเทื่อ สวนมักแตงเป็นส่วนหลายเนาะ สวนสาลี มันเผายังบ่เห็นพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยนิยมปลูกเพราะปานใด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย การเฮ็ด กสิกรรมหรือว่าเฮ็ดเกษตร อยู่ทาง บ้านปากเซบั้งไฟ แล้วก็บ้านบัวไข่เนาะเมืองไซบุรี สมชื่อลือนามอีหลี อาชีพการกสิกรรมหรือว่าเกษตรเนี่ยเป็นอาชีพที่ขึ้นชื่อของพี่น้องเขตนี้เลยเนาะ บ่แม่นเฉพาะสองบ้านนี้ บ้านที่เรียกแคมป์ของนี่เพิ่นเฮ็ดเกษตรหมด รวมทั้ง เมืองหนองบกแขวงคำม่วนคือกัน อ๋อต่อมาโซนนี้แห้งหลาย สวนสาลี พี่น้อง เป็นสวนสาลีทั้งหมดอ๋อ กว้างสุดสายหูสายตา อันนี้เป็นสวนมะเขือเด้อนี่ อยู่ใกล้แคมทางไง มันบ่ได้ล้อมหัวเลย ข้างหน้าก็เป็นสวนสาลีอีก ไปขี่เบิ่งให้มันสุดพี่น้องเลย น่าจะฮอดเขตบ้านบัวไข่แล้วตอนนี้ สามารถสร้างรายรับ สร้างรายได้เข้าสู่ครอบครัวจำนวนหลาย โอ้งามอลีสาลีนะ โอ้แม่นหมด สวนสาลีนี่เกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ตอนนี้ปลูกมะเขือเนาะ ไปน้อย แถวนี้มีสวนมันเผาบ่ บ่มี มีแต่สาลีบ่ ไปได้บ่ทางเนี่ย
ไม่มีนะ
สุดสุดฮอดบัวไข่บ่ โอ้ ไปได้เนาะโดยโดยนะเข้าใจเข้าใจโอ้เล่นว่าว สวนสาลีวัดพี่น้องเลย อาสะออนน้ำเพิ่นเนาะ พี่น้องสุดยอดเลยเนาะพื้นที่เหตุการณ์กสิกรรมหรือว่าเกษตรของพี่น้องชาวบ้าน ปากเซบั้งไฟแล้วก็บ้านบัวไข่ แล้วก็เข้าไปในนี้ยังมีหลายบ้านที่เพิ่นเฮ็ดกสิกรรมหรือว่าเกษตรนี่จนสุดฮอดบ้านนาสังบ้านท่าค้อพอละ แต่ว่าสิบ่ได้เข้าไปเนาะสิกลับไปทาง บ้านบัวไข่เนาะพี่น้อง ยาสูบก็มีได้นี่ ยาสูบเพิ่นก็ปลูกคือกันเนาะ ยาสูบมากเล่นอันนี้มักเล่น มันเผานี่ยังบ่เห็น มะเขือ ฮอดในบ้านแล้วพี่น้องบ้านบัวไข่ บัวไข่ต่อใส่นาสัง ท่าข้อท่าขามเขตนี้ ประเทศกสิกรรมทั้งหมดเลยเนาะ ฮอดเส้นทางใหญ่แล้ว บ้านบัวไข่ นอกจากติดแคมคลองแล้วก็ยังติดแคมน้ำเซบังไฟอีกเลยบ้านบัวไข่นี่พี่น้องเลย ทางโซนแคมเซบังไฟ บางจุดเพิ่นก็ปลูกพืชผักคือกันเนาะ นี่ก็แม่นคลิปภาพบรรยากาศที่มาสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยวเบิ่งหัวเบิ่งสวนเนาะอยู่เขตบ้านปากเซบั้งไฟ ต่อใส่บ้านบัวไข่ เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต มาฮอดนี้ เราสอนขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี